ช่วงพุทธศิลป์พุทธคุณในวันนี้ พาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับประวัติความเป็นมาของพระกริ่ง ซึ่งคนยุคเก่าล่วงมาถึงยุคนี้ ล้วนมีพระกริ่งอยู่ในหัวใจ เพราะพระกริ่งถือเป็นของสูง ผู้สร้างต้องมีบุญญาบารมี กล่าวสำหรับตามความเชื่อนี้ พบในจีน ทิเบต และเขมรโบราณ แต่สำหรับประเทศไทย หลักฐานเกี่ยวกับพระกริ่ง ปรากฏครั้งแรกว่า เป็นเครื่องประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ดังปรากฏในจดหมายเหตุว่า ณ วันพฤหัสบดีเดือน 6 ขึ้น 15 ค่ำ เป็นวันวิสาขปุรณะมีอุดมมหามงคลฤกษ์ ได้ตั้งสวดพระพุทธมนต์ ณ วันจันทร์ขึ้น 12 ค่ำเจ้าพนักงานได้จัดการปลูกโรงพิธีพราหมณ์หน้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนั้น ตรงประตูแขกเมืองเข้าตั้งเตียงพิธีสวดท้องพานที่หลังลับแล ตั้งเครื่องนมัสการ ตั้งโคมเทียนชัย ตั้งเครื่องสูงทุกสิ่งไว้ตามที่ ทั้งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และตกแต่งเปลี่ยนพระมหาเศวตฉัตรใหม่ ขลิบระบายด้วยทองคำ ทำระบายเป็น3ชั้น และเตียงพิธีนั้น สำหรับพระสงฆ์จะได้สวดท้องพานตั้งแต่สมัยกาล จนเสร็จพระราชพิธีบรมราชาภิเษก แต่งที่ไว้พระสงฆ์สวดปริตร30 รูป แล้วจัดในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ได้ตกแต่งข้างบุรพาทิศ ตั้งพระแท่นแว่นฟ้า มีระบายตาด แล้วตั้งระยะกินนอนบรรจุพระบรมธาตุ ตั้งพระชัย พระพุทธบุษยรัตน์ และพระแก้วเชียงแสน พระแก้วเรือนทอง พระชัยเงิน พระชัยนวโลหะ พระชัยผ้าห่มลงยาราชาวดี พระชัยพิธี พระห้ามสมุทร2องค์ รวม12องค์ ครอบพระกิ่งหนึ่ง ครอบพระกิ่งคือ ภาชนะสำริดรูปดอกบัวตูม คล้ายขัน มีนมตรงกลาง ภายในติดพระกิ่งบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ มีฝาครอบ ครอบพระกิ่งที่กล่าวถึงนี้ คือเครื่องมูรธาภิเษก ที่เพิ่งเริ่มมีเพิ่มขึ้นในงานพระราชพิธีครั้งนี้เท่านั้น ปัจจุบัน พระกิ่งที่ยอมรับว่างามและหายากที่สุดคือ พระกริ่งปวเรศ หรือพระกริ่งในองค์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ พระกริ่งปวเรศที่ถือเป็นสุดยอดพระกริ่งนั้น ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ได้นำเนื้อที่ตัดออกจากฐานพระพุทธชินสีห์ที่ชำรุด และฉีกออกมาสร้างเป็นแกนเนื้อพระ โดยพระจะมีเนื้อเป็นสีน้ำตาลเข้มอมดำ สร้างได้ 11 องค์ แล้วนำถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายหลังมีการสร้างขึ้นใหม่ โดยใช้ชนวนเก่าผสมกับเนื้อใหม่ พระจะมีเนื้อกลับดำมากกว่าเดิม พระที่ได้จะตกแต่งผิว แต่ก็มีเอกลักษณ์ เช่น เม็ดพระศกจะตอกด้วยตุ๊ดตู่ รูปศิลปะองค์พระไม่เหมือนพระกริ่งทั่วไป การสร้างมีจำนวนน้อย ไม่ทราบจำนวน จึงถือเป็นของหายาก และเป็นที่สุดของพระกริ่ง ซึ่งสร้างครั้งแรกเป็นเนื้อทองแดงประมาณไม่เกิน 30 องค์ บางตำราว่า 9 องค์ 10 องค์ หรือ 11 องค์ ไม่มีโค้ด ต่อมาหลวงชำนาญเลขาได้ขออนุญาตสร้าง ได้พยายามค้นคว้าเพิ่มเติมว่า หลังจากนั้นมีใครสร้างพิมพ์นี้อีก ในการสร้างครั้งแรก พระทั้งหมดถวายพระเจ้าอยู่หัว และเชื้อพระวงศ์ มีเก็บที่วัดบวร1องค์จนถึงทุกวันนี้ ส่วนสร้างครั้งที่สองไม่มีบันทึกว่าแจกจ่ายให้ใครบ้าง แต่มีบันทึกเพิ่มเติมว่า ภายหลังท่านเจ้าคุณเฒ่าวัดมกุฏกษัตริย์ ได้แกะพิมพ์นี้และได้สร้างไว้เช่นกัน แต่มีข้อสังเกตว่าองค์จะเล็กและสั้นกว่า ดังนั้นหากพบองค์ที่เล็กและเตี้ยกว่า ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นของเจ้าคุณเฒ่า เนื้อจะเป็นสำริดแก่ทองแล้วกลับดำ ก้นอุดด้วยโลหะทองเหลือง มีโคดเม็ดงาด้านหลังใกล้ๆบัว สร้างครั้งที่สองประมาณเท่าไหร่ไม่ปรากฏ รู้เพียงว่าสร้างน้อยมาก การต่อมาห้วงหลังๆมีการสร้างถอดพิมพ์ไว้มากมายเช่นกัน ในส่วนของพระกริ่งรุ่นต่อๆมาที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั้นคือ พระกริ่งที่สร้างโดยพระเกจิอาจารย์ โดยเฉพาะของหลวงพ่อพูนอัตรักโข วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม อาทิ รุ่นไตรมาส 2542 ซึ่งได้พิธีเททองหล่อแบบโบราณ สืบสานภูมิปัญญาไทย มีพุทธลักษณะงดงาม ครบถ้วนกระบวนศิลป์ องค์พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายทรงชิราวุธ พระหัตถ์ขวาวางคว่ำที่พระเพลา ประทับนั่งบัลลังก์บัวตูม9ดอกชั้นเดียว พระพักตร์สง่างาม แฝงไว้ด้วยพลังเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ส่วนอีกรุ่นที่จัดสร้างตามหลักโบราณอาจารย์ พระกริ่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข สร้างตามดำริของหลวงพ่อพูน พระกริ่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีพุทธลักษณะแบบพิมพ์ที่งดงาม พระวรากายอุดมสมบูรณ์ พระพักตร์อิ่มเอิบ อันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์พูนสุข อุดมโภคทรัพย์ บังเกิดความมั่งมีสีสุข นิราศทุกข์ เป็นสิริมงคลแก่ผู้มีไว้สักการะบูชาเป็นยิ่งนัก บรรจุจีวรเกศา เม็ดกริ่งนิพพุโต เพื่อความดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย อย่างสิ้นเชิง ปิดก้นพระกริ่งด้วยแผ่นโลหะจานยันมหาละลวย อันเป็นยันครูของหลวงพ่อพูน กำกับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นเดชทวีคูณสืบไป และขนาดบูชาพระกริ่ง พระสังกัจจายน์พูนสุข ขนาดบูชา 3 นิ้ว มีพุทธลักษณะแบบพิมพ์ที่งดงาม ทรงกลม จีวรลายดอก ด้านหน้าประทับยันต์ณโภคทรัพย์ ด้านหลังจารึกมหายันต์ณหัวใจพระสังกัจจายน์ อันทรงคุณวิเศษ อุดมลาภและโภคทรัพย์เมตตาค้าขายแก่ผู้มีไว้สักการะบูชา สืบต่อไป